สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน <laughs> ใจหายใจคว่ำเด้อบอกตามตรงนะ เฉียดไปเฉียดมา พิเศษก็คือหลุดนะทุกคน พิเศษก็คือหลุดเลยนะคะ นอยมาอยู่นะ แต่ว่ามานี่นะคะ มาฟันศูนย์นะทุกคน มาฟันศูนย์นะคะ มาฟันศูนย์นะคะ มาลูดมาฟันศูนย์มา07นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ VIP นี่คือพีคมากเลย เกือบบอรอดเด้อบอกให้ <laughs> ไม่รู้พูดยังไงเลยนี่เดี๋ยว มานี่มาเน้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มานี่ ทุกคนถ้าทุกคนจะสังเกตจะเห็นนี่ เห็นได้ไหมคะ3ตัวนะคะ3ตัวนะทุกคน3ตัวเด้อค่ะเด้อ อ๋อเดี๋ยว ประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครเล่น เด่นเด้อ เด่น4ใช่ไหม40 43 47ใช่ไหม6 6 2 6 5 6 9นะคะประมาณนี้เท่านี้เองนะคะ มาเท่านี้มาเต็ม65อย่างเดียวนะคะ เอานะ หวยมีเข้าไม่หลุดนะทุกคนนะคะ อุ้ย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 แม่จ๋า เอาใหม่ พี่น้อง ใครตามก็ได้ตังค์เลยค่ะ คือ ที่จริงคนเรา ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เนาะว่าหวยจะออกอะไรนะทุกคน ก็คือไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้นแหละ
แก้วมีน้ำแข็งวะ
มาพรุ่งนี้มาวิ่งรูด3ฮานอยนะคะ เห็นอะไรอีกไหมเห็นศูนย์มาอีกแล้วนะทุกคนศูนย์มาอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นฟัน3นะคะ เป็นฟัน3นะคะ มาเจาะให้เลยวันนี้มีเลขน้อยมาก ไม่น้อยหรอกมีเลข10ตัวนั่นแหละเหมือนเดิมนะคะ มาเจาะเลย 10 03 04 12มาคือมาทุกคนมาคือมานะทุกคนนะ หนูจะมาเน้นให้ นี่นะฮะ มันเป็นจังซี่แหละพี่น้อง เด่นเด้อค่ะเด่นเด้อค่ะเด้อ วินอีกแล้ว <laughs> วิน5ตัวนะทุกคนเดี๋ยวนะ แต่หนูเนี่ยหนูวินให้หมดแล้วแหละแต่หนูจะเขียนว่าเผื่อคนวิน3ตัวนะ ใครได้ หวยจากเราก็ โอนค่าน้ำใจได้เลยนะคะอุ้ย2เดี๋ยวหนูพูดก่อน1นะคะ นี่ ค่ากาแฟค่าปากกาค่ากระดาษได้เด้อพี่น้องสนับสนุนเพจของเรานะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ฟัน3เด้อพี่น้อง ฟัน3นะคะ02 03 12ถ้าการเล่นหวยนะคะถ้าคุณเชื่อในอาจารย์หรือว่าตะคนที่คุณตามนะคะ คุณเชื่อเขานะคะคุณก็จะได้ตังค์กันทุกคน คือทุกคนนั่นแหละคือบอกหวยหลุดได้มาได้นะทุกคน อาจจะมีหลุดบ้างอาจจะมีเข้าบ้างนะคะแต่ถ้าเราไปเล่นแบบ หลายๆอาจารย์อ่ะทุนเราก็จะไม่พอนะ <laughs> ทุนเราก็จะไม่พอนะจ๊ะ มา หนูจะมาเน้นให้นะคะ ถ้าใครเล่นตามตัวนะทุกคนเล่นตามตัวนะคะ เล่นตามตัวก็คือเจาะ3 3 2 3 6 3 9 0 0 3 0 6 0 9นะคะเด่น 25แต่ว่า25 25นะเธอมาแล้วนะวันนี้นะคะมา VIP ใช่ไหมแต่ว่าเธอเด่นของพรุ่งนี้นะ เด่น25ก็คือ2ก็คือ21 25 28นะคะ5ก็51 54 58นะทุกคนแล้วก็หนูก็นี่ก็คือวินหนูวินให้หมดแล้วหัวของเราเล่นได้3 step เลยนะคะเล่นได้3แบบเลยนะคะเล่นได้3แบบก็คือ นี่เลย วินก็คือหนูก็วินให้หมดแล้วนะคะ เล่นตัวเด่น21 25 28 51 54 58แล้วก็เจาะตามตัว32 36 39 03 06 09เลข6ตัวเท่านั้นนะคะถ้าเจาะตามตัว นะคะประมาณนี้นี่ประมาณนี้ละค่ะ บอกทุกหมดทุกเม็ดเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้ตังค์นะคะ ทุกคนชอบแบบไหนเล่นแบบไหนชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะคะทุกคน ชอบวินตามหนูก็ตามหนูนี่เลยนะคะตามสูตรของหนูก็ วินนะคะวินได้นะคะวินได้นะคะแล้วก็ เล่นตัวเด่นได้นะคะตัวเด่นมาทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะคะฮานอยอ่ะมาตัวเด่นมาทุกวันถ้าใครเล่นตัวเด่นไปนะคะก็ได้ตังค์นะทุกคนสังเกตดูได้เลยนะ แล้วก็อันนี้คือตามสูตรของเรานะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ